สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมโสพล ณวรัตนาพงศ์ครับผมอยู่กระทรวงวัฒนธรรมคุณผู้ชมครับมีเรื่องที่น่าสนใจอย่างน้อยเป็นหัวข้อใหญ่ๆอย่างน้อยสองเรื่องด้วยกันที่จะคุยกันในวันนี้นะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการให้การดูแลส่งเสริมศิลปินโดยเฉพาะศิลปินพื้นบ้านของเราวันนี้ผมมีแขกรับเชิญสามท่านด้วยกันนะครับท่านแรกท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณวีระโรจน์พจนรัตน์ท่านที่สองนะครับอาจารย์เด่นชัยอเนกลาภเป็นประธานชมรมศิลปินพื้นบ้านและท่านที่สามอาจารย์เกรียงเดชนวลหงษ์เป็นศิลปินถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สวัสดีทั้งสามท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นรายการที่มีสีสันมากที่สุดวันนี้ทีเดียวท่านรัฐมนตรีครับอยากขออนุญาตเริ่มจากท่านรัฐมนตรีก่อนครับว่าอยากสอบถามถึงกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างครับท่าน
เนื่องจากกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้ ถวายงานใกล้ชิดนะครับแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็เป็นกระทรวงที่สมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยทรง
ครับ
มีพระราชดำริต่างๆเนี่ยในการดำเนินงานเนี่ยหลายกิจกรรมทีเดียวนะครับ
ครับ
การเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้เนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้ดำเนินการทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ครับ
หลากหลายกิจกรรมผมขอนำเสนอบางกิจกรรมที่สำคัญนะครับว่าในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาวันที่ห้าและหก
เชิญครับ
เมษายนนี้นะครับท่านพี่น้องประชาชนชาวไทยก็คงจะได้รับทราบจากสื่อต่างๆนะครับว่ากระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงต่างประเทศของไทยร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมของ
ครับ
สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับได้จัด
ครับ
กิจกรรมที่ก็ต้องบอกว่ากิจกรรมที่สำคัญก็คือการแสดงโขนที่โรงละครในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินอกจากจะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตน์ในโอกาสมหามงคลก็เป็นโอกาสที่เรามีความสัมพันธ์กับทางจีนเนี่ยครบสี่สิบปีด้วยนะครับแล้วก็ครั้งนั้นเนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ได้มาร่วมชมการแสดงด้วยนะครับ
อืมครับ ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็จะเป็นการแสดง
ครับ
โขนอีกอีกอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราได้จัดขึ้นนะครับที่กรุงลอนดอน
อืม
สหราชอาณาจักรนะครับเป็น
สหราชอาณาจักร ครับ
เป็นการจัดในนามรัฐบาลไทยนะครับซึ่งเรื่องนี้ได้นำนำเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบหมายให้สามกระทรวงเนี่ยผนึกกำลังกันร่วมจัดในครั้งนี้ก็คือกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ ครับ
นะครับกระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
อืม
และได้มอบหมายให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์เนี่ยเป็นประธานการจัดในครั้งนี้นะครับ
ครับ อืมครับ
ที่ว่าสำคัญเนี่ยสำคัญอย่างไรก็อยากจะเรียนว่า โรงละคร Royal Albert Hall เนี่ยถือว่าเป็นโรงละครที่มีชื่อเสียงและเป็นโรงละครที่ สร้างมานานกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปี
มีการแสดงของศิลปินระดับโลกที่นี่เยอะแยะมากมายเลยครับ
ใช่ครับ เพราะนั้นการแสดงสำคัญเนี่ยก็จะ ชิงกันไปจัดที่นี่นะครับถือว่า
ครับ
เป็นเกียรติมากที่เราได้รับโอกาสในครั้งนี้นะครับและก็เป็นโอกาสที่เราได้
อืมครับ
มีความสัมพันธ์อันดีกับทางสหราชอาณาจักรก็คือ
ครับ
หนึ่งร้อยหกสิบปีความสัมพันธ์ไทยสหราชอาณาจักร
อืมครับ มีความเป็นประวัติศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ครับ
กับกับการแสดงแล้วก็สถานที่แล้วก็รวมทั้งสหราชอาณาจักรด้วยอืม
ใช่ครับแล้วก็ ครบหนึ่งร้อยสามสิบปีที่พระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชนะครับได้ส่งคณะ
ครับ
นักดนตรีไทยไปแสดงที่โรงละครแห่งนี้
อ๋อ
นะครับเมื่อวันที่แปดนะครับ
ครับ
เดือนมิถุนายน
อืม
นะครับที่ที่ที่ครบรอบหนึ่งร้อยสามสิบปีแล้วเราก็ไปแสดงวันที่สิบแปดก็คือหนึ่งร้อยสามสิบปีกับสิบวัน
ครับ ครับ ให้หลังเรากลับไปแสดงอีกครั้งหนึ่งในนามรัฐบาลไทยด้วย
ให้หลัง ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
และการแสดงของนักดนตรีไทยที่ไปแสดงนี่นะครับก็ต้องถือว่า
ครับ
เป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญเนื่องจากนอกจากแสดงที่โรงละครแห่งนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ได้มีโอกาสไปแสดงหน้าพระที่นั่ง
อืม
สมเด็จ พระนางวิกตอเรียที่พระราชวังฤดูร้อน
ครับ อืมครับ
นะครับ และการแสดงในครั้งนั้นได้มีการบันทึกเหตุการณ์และก็มีการบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ว่า พระนางวิกตอเรียเนี่ยได้สนพระราชฤทัยการแสดงนี้มาก
ครับ
ภายหลังการแสดงท่านก็ได้มีพระราชปฏิสันถานกับ
นักดนตรีของไทย
นักดนตรีของไทย
ครับ
โดยเฉพาะนักดนตรีที่เป่าแคน
อืมครับ
นะครับท่านก็มาจับที่คอนักดนตรีนะครับมีมามาสัมผัสนักดนตรีแล้วก็ก็ถามว่า
ครับ
เป่าเนี่ยไม่ได้หายใจเลยหรือนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ท่านก็มาที่ นักดนตรีที่เล่นซอสามสาย
ครับ
ท่านบอกว่า ซอสามสายเนี่ย เสียงดนตรีเนี่ยไพเราะมากนะครับคือคือคือเนี่ยมีการบันทึกเป็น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 เรื่องเป็นราวแล้วก็เป็น
อื ม ครับ นี่คือร้อยกว่าปีที่แล้วด้วยนะ
ร้อยกว่าปีที่แล้ว
ครับ ครับอา
นะครับแล้วก็ หลังจากวันที่สิบแปดแล้วเนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ทางกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้นำภาพยนตร์ไทยไปเผยแพร่ด้วย
อืม
ก็เป็นเทศกาลภาพยนตร์ไทยซึ่งจัดที่สถาบันศิลปะภาพยนตร์และโทรทัศน์
ครับ
แห่งกรุงลอนดอนนะครับ
อืม ครับ
ภาพยนตร์เนี่ยก็ได้เลือกภาพยนตร์ที่ส่งเสริมเรื่องศิลปะวัฒนธรรมของไทยนะครับอย่างเช่นพระมหาชนกซึ่งเป็นแอนิเมชัน
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็มีเรื่องแผลเก่า เกมปลุกผี
อา
ปู่สมบูรณ์ต้มยำกุ้งและก็ผวังค์รัก
อ๋อ
แล้วก็มีศิลปินดาราเราไป เหมือนไปไปร่วมในงานด้วยนะครับ
ไปร่วมในงานด้วย ครับครับครับเห็นว่ามีกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของห้องสมุดเรื่องของบรรณารักษ์ที่ที่เป็นกิจกรรมที่กระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ห้องสมุดของกรมศิลปากรเนี่ยก็ได้ขณะนี้มีการให้บริการทางออนไลน์ด้วยนะครับเป็นเหมือนกับเป็น
ครับ
e-library แล้วก็
อืม
ให้บริการ ประมาณ สองพัน กว่ารายการแล้ว สองพัน กว่าเล่มที่เป็นลิขสิทธิ์ของกระทรวงวัฒนธรรม
ครับ
แต่ที่สำคัญก็คือในปีนี้เนี่ยได้มีการประชุม สภาบรรณารักษ์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่ สิบหก
ครับ
แล้วเราก็ได้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพนะครับซึ่งจัดไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับในครั้งนี้มีประเทศต่างๆเนี่ยเข้าร่วมถึง
ครับ
ยี่สิบเจ็ด ประเทศนอกจากกลุ่มประเทศอาเซียนแล้วเนี่ย
อืม
แล้วก็มีบรรณารักษ์แล้วก็ผู้ที่อยู่ในวงการห้องสมุด
ครับ
เข้าร่วมประชุมครั้งนี้เนี่ยกว่า ประมาณพันคนนะฮะ
อืมครับเรื่องห้องสมุดเรื่องมันเป็นเรื่องบรรณารักษ์เป็นเรื่องที่สมเด็จพระเทพรัตน์ท่านทรงให้ความสนพระราชทัยค่อนข้างจะมากทีเดียวใช่ไหมครับท่านรัฐมนตรี
ใช่ครับท่านเสด็จพระดำเนินทรงเปิดด้วยพระองค์เองแล้วก็ได้
อืม
มี การชมนิทรรศการต่างๆนะครับก็ถือก็ถือว่าพระองค์ท่านเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเป็นหลักชัยในวงการห้องสมุด
ครับ ครับผม ครับ
นะครับก็เป็นก็เป็นที่ประทับใจแล้วก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่หาที่สุดมิได้
ครับ อืม จากเรื่องของกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติผมขออนุญาตขยับมาอีกเรื่องท่านรัฐมนตรีครับเรื่องของการการดูแลศิลปินทราบว่ากระทรวงวัฒนธรรมเองก็มีมีบทบาทหน้าที่ในการที่จะดูแลศิลปินของของประเทศไทยอยู่ด้วยใช่ไหมครับยังไงบ้างครับท่านรัฐมนตรีครับ
เรื่องดูแลศิลปินเนี่ยจริงๆแล้วกระทรวงวัฒนธรรม ก็จะดูแลหลักๆเลยเนี่ยนะครับแล้วก็มีพระราชบัญญัติที่
ครับ อืม
เอื้ออำนวย ให้การดูแลศิลปินเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพก็คือศิลปินแห่งชาตินะครับแล้วก็ศิลปิน
ครับ
ผู้ทำคุณประโยชน์นะครับผู้มีผลงานดีเด่นนะครับและอันนี้เราก็มีเงินเดือนให้และดูแลเรื่องการเจ็บป่วยนะครับแล้วก็
อืมครับ ครับ
แม้แม้ว่าสิ้นชีวิตก็ยังมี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 งบประมาณที่จะจัดงานศพให้แล้วก็มีการงบประมาณที่จะทำหนังสือเนื่องใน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 งานศพ
ดูแล ครับ ในงานศพด้วย
ในงานศพให้ด้วยแต่ศิลปินจำนวนหนึ่งที่
อืม
ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่เราจะเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ย
ครับ
ก็ต้องบอกว่าก็ประจวบเหมาะกับท่านนายกรัฐมนตรีได้ได้สั่งการมานะครับเนื่องจากว่ามีท่านศิลปินท่านหนึ่งเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับก็คือคุณกฤษณาอโศกสิน
ครับ อืม
นะครับซึ่งคุณกฤษณาอโศกสินเนี่ยท่านเป็นศิลปินแห่งชาติและท่านก็
ครับ
จริงๆท่านก็ได้รับการดูแลอย่างดีแล้วแต่ท่านก็ยังเป็นห่วงศิลปิน
ครับ ท่านอื่น
ชั้นอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในในการดูแลของ
ๆอาจจะลำบากอยู่อืมครับ
ใช่ครับท่านก็คิดว่าน่าจะมีระบบการดูแลศิลปินให้เป็นระบบโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสาขาวรรณกรรมเนี่ยท่านบอกว่า
ครับ
ในสาขาวรรณกรรมเนี่ย ไม่ได้รับการ มีการ พัฒนาแล้วก็ศิลปินเนี่ยก็ขาดการดูแล
ครับ อืม
พระกระทรวงวัฒนธรรมก็เลยคิดว่า ในในทำทั้งทีแล้วเนี่ยทำเป็นยกยกเครื่องเลยดีไหม
ดูทีเดียวทั้งหมดเลย
ทั้งทั้งระบบเลยตั้งแต่ศิลปินที่เป็นศิลปินนักแสดงศิลปินนักร้องศิลปินร่วมสมัยแล้วก็ศิลปินพื้นบ้าน
ครับ อืม ครับ
โดยเฉพาะศิลปินพื้นบ้านเนี่ยก็มีตั้ง หลากหลายสาขาทุกทุกทุกภูมิภาค
เยอะมากเลยทุกภาคเลยครับ
ใช่ไหมฮะอย่างอย่างอย่างภาคกลางนี่เราก็มีงีมีลิเก
อ่าลิเก ครับ
ภาคใต้ก็มีโนราจริงๆแล้วมีหนังตะลุง
มโนอา อีกเยอะเลย
ใช่ไหมอีกเยอะแล้วก็มีภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็จะมีหมอลำ
ครับ
ใช่ไหมครับภาคกลางก็ยังมีลำตัดภาคเหนือก็ยังมีคณะเพลงซอ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดสัมมนาซะทีเดียวเลย
ครับ
เชิญศิลปินที่หลากหลายเนี่ยมาระดมความคิดกันเลยว่าเอ๊ะแล้วเราเขาอยากจะต้องการความช่วยเหลืออย่างไรจากภาครัฐ
บอกรัฐบาลหน่อยว่าอยากให้ช่วยอะไรบ้าง
ใช่ อยากจะให้ช่วยอะไรก็บอกมา
อืม
แล้วเราก็ได้ผลสรุปจากการที่เรามีการสัมมนา
ครับ
แล้วก็มีการระดมความคิดเนี่ยก็คือเรื่องแรกเลยที่กระทรวงทำก็คือเราจัดเป็นมหกรรมการแสดงพื้นบ้าน
อืม
อันดับแรกเลยคือความเดือดร้อนที่ศิลปินพื้นบ้านเนี่ยนอกจากความนิยมลดลงไปแล้วใช่ไหมการจ้างงานก็ลดลงไปคณะ
ครับ
การแสดงก็ลดลงไปเพราะนั้นก็เป็นเป็นลูกโซ่และในช่วงเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยเป็นช่วงเหมือนเป็นโลซีซั่น
หน้าฝน
หน้าฝนการแสดง
อืมไม่มีการแสดง
ไม่มีอะไรเลย
ครับ รายได้ไม่มี
รายได้และไม่มีเลย
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดเป็นมหกรรมพื้นบ้านขึ้นมาทุกภูมิภาค
อืม
และให้ศิลปินเหล่านี้ก็ได้มีเวทีแสดง
ครับ
แล้วก็อย่างน้อยก็มา มีโอกาสให้ประชาชนเด็กเยาวชนเนี่ยได้ได้ตระหนักแล้วก็ได้ได้
ได้เรียนรู้อืม
ได้เรียนรู้เรื่อง ศิลปะ
พื้นบ้าน
การแสดงในแต่ในแต่ละภูมิภาคของตัวเอง
ครับอาครับ
นะครับเราก็จัดไปสามเดือนเป็นมหกรรม
ครับ
พื้นบ้านตั้งแต่ ลิเก หมอลำ
อืม
คณะเพลงซอโนราและอีกอีกอีกการแสดงหนึ่งที่ที่ท่านอาจจะคาดไม่ถึงก็คือการแสดงอุปรากรจีนหรืองิ้ว
ครับ อ๋อ มีด้วย
มีด้วยเนื่องจากว่าอุปรากรจีนเนี่ยในกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ย
อ๋อ
ลดน้อยถอยลงไปแทบจะเหลือไม่กี่คณะแล้วแต่อุปรากรจีนในไทยเนี่ย
ครับ อืม ยังมีอยู่
ยังยังมีอยู่
อืม
มีอยู่ไม่กี่คณะ
ครับ
แต่ว่าอุปรากรของจีนเนี่ยเข้มแข็งสุดเพราะนั้นก็จะเป็นโอกาสเมื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ย
อืม ครับ
คณะการแสดงงิ้วเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะไปหาตลาดในต่างประเทศ
อืม เออ
ขณะนี้อุปรากรจีนของไทย ก็มีได้รับการจ้างไปแสดงที่ปีนัง
ครับ
กัวลาลัมเปอร์สิงคโปร์จาการ์ตาแม้แต่มะนิลาดังนั้นเราคิดว่าถ้าหาก
น่าสนใจครับ
เราได้ ส่งเสริมและพัฒนาเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสที่จะไปสร้างรายได้
ครับ ครับ
ผลสรุปจากการสัมมนาเนี่ยก็จะมีหลักๆเลยก็คือหนึ่งเอ๊ะจะทำยังไงคือนอกจากจะจัดมหกรรมเนี่ยเราก็คงจะจัดไม่ได้ทั้งตลอดไป
ครับ
ดังนั้นเราก็คงจะมาช่วยในเรื่องการทำตลาด
ครับ
ให้
อืม หาตลาดให้
ศิลปินหาตลาดให้เราก็จะมีทำเป็นทะเบียนให้ เหมือนเป็นสมุดหน้าเหลือง
อยากติดต่อการแสดงไหนดูมาตรงนี้
ใช่ ดูตรงนี้เลย
ทราบหมดเลย ติดต่อใครยังไงบ้างอืม
ใช่ราคาเท่าไหร่
รู้หมด
นะครับนะครับนี่ก็เป็นแล้วก็แสดงเรื่องอะไรใช่ไหมอย่างอย่างลิเกเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
คณะนี้แสดงเรื่องอะไรได้ได้บ้าง
อ่า ครับครับ
จะได้ มีเหมือนกับว่า สามารถที่จะเข้าถึง
เหมือนเป็นศูนย์กลางติดต่อได้ง่ายละครับ
เป็นศูนย์กลางข้อมูล แล้วก็ทำเว็บไซต์
ครับ
คนคนรุ่นใหม่ใช่ไหมจะจะจะค้นหาเรื่องลิเกก็ก็ง่ายขึ้น
อ่า ก็จะง่ายละ เข้าถึงได้ง่าย
นะ
ครับ
ที่สองเนี่ยก็คือ เอ่อ กระทรวงอยากจะให้ คณะการแสดงเหล่านี้ตั้งเป็นสมาคม
ครับ
ใช่ไหมอย่างสมาคมลิเกแห่งประเทศไทยสมาคมโนราแห่งประเทศไทยเนี่ย
อืม รวมตัวกัน
รวมตัวกันอย่างลิเกนี่ก็มามีร่วมทั้งสามร้อยคณะท่านยังไม่รู้เรื่องสามร้อยคณะอย่างโนรานี่ก็มีมากมายร่วมร้อยคณะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นสมาคมแล้วเนี่ย
ครับ อืม ครับ
สิ่งที่ จะได้ก็คืออะไรเขาจะได้พึ่งพากัน
อืม
บางลิเกบางคณะไม่มีตัวตลกเนี่ย ก็จะได้ไปยืมอีกคณะหนึ่งได้
ข้ามกันทั้งข้ามคณะกัน
ข้ามกัน
อ่าใช่
อ่า
ไม่ตัดราคากัน
ครับ
คือ
ไม่ตัดราคา
ครับ
ไม่ตัดราคาแล้วก็จอยกันได้
กัน ใช่ไหม
ครับอ่า
แบบว่ามาช่วยเหลือกัน
ใช่ แล้วเราก็อยากจะส่งเสริมให้สถาบันการศึกษาเนี่ยได้มีการ ผนวกเรื่องการแสดงเนี่ยเข้าไปในหลักสูตร
ครับ
ตั้งแต่หลักเด็กประถม
อืม
แต่ขณะนี้ก็เป็นที่น่ายินดีว่าสถาบันราชภัฏมหาลัยราชภัฏหลายแห่งเนี่ยได้ ได้มีการเรียนการสอนและอย่างอย่างบางบางบางแห่งเนี่ยมีจบเอกลิเกปริญญาเอกนะ
อื มครับครับ
ปริญญาเอกอย่างอย่างมหาลัยราชภัฏที่นครสวรรค์เนี่ย
ครับ
มีจบลิเกปริญญาเอก
ครับ อ่า
นะ สุดท้ายเลยที่ที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้ก็คือเราได้คุยกับกระทรวงการคลังว่าจะมีมาตรการภาษีสำหรับผู้บริจาคส่งเสริมในเรื่องของศิลปินให้ได้ลดภาษีเนี่ยสองเท่า
อืม ศิลปินมาทั้งที ขออนุญาตฟังความรู้สึกความความคิดเห็นหน่อยว่าอยากให้รัฐบาลอยากให้กระทรวงวัฒนธรรมท่านรัฐมนตรีนั่งอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยอยากให้รัฐมนตรีดูแลอะไรยังไงบ้างอาจารย์เด่นชัยก่อนไหมครับเชิญเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ อย่างแรกเลยก็ผมก็ขอกราบขอบพระคุณท่านนายก
ครับ
ที่หลายปีแล้วคือศิลปะพื้นบ้านเนี่ยเงียบ
อืม
กริบเลย
ครับ
เนี่ยมายุคปีนี้ศิลปินลิเกดีใจกันได้ออกงานได้ไปเล่นทุกจังหวัดได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือกระทรวงวัฒนธรรมด้วยเป็นผู้ที่ช่วย อุปถัมภ์เนี่ยผมก็
อืม
รับปลื้มใจแล้วก็ดีใจคือเราได้ลืมตาอ้าปากศิลปินก็เงียบเหงาไปนานแล้ว
ครับ ครับ
มีเยอะแต่ว่า เจ้าภาพที่จะหานี่ก็น้อยลง
ครับ
เพราะว่าไร่นาสาโทอะไรก็ไม่ค่อยดีเพราะ
อืม
มันเป็นต้องประกอบอะไรอย่าง
ครับ ครับ
สำหรับผมก็ ถ้าหากว่าอยากจะขอเนี่ยก็คือจริงๆสมาคมเนี่ยดี
ครับ
เราตั้งเพราะสมาคมลิเกเนี่ย มีอยู่มีอยู่ที่เดียวนะตอนนี้
อืม
โคราช
อืมครับ
แต่ในกรุงเทพเรายังไม่มี
อ่า
ยังไม่มี
เป็นแนวคิดที่ดีนะ
ครับเป็นดีครับเพราะว่าสมาคมเนี่ย
ครับ
หนึ่งพอตั้งขึ้นมาแล้วก็ยังช่วยเหลือศิลปิน
อืม
หรือว่าใครมีงานการจะมาหาก็
ช่วยกันได้แชร์กันได้
ช่วยกันได้แชร์กันได้
ครับ
มาติดต่อที่สมาคมเนี่ย
ครับอ่า
เนี่ยมันก็ลิเกก็พอจะอยู่กันได้
ครับครับผมครับ
อันนี้สำคัญ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง ปัจจุบันเมื่อก่อนสมัยก่อนผมอยู่กับท่านบรมครูหวนเนี่ย ก็จะมีวิกทั่วๆไปมีวิกหมด
อืม
ณปัจจุบันเนี่ย เขาลื้อวิกไปทำตลาดหมดแล้ว
อืม
วิกก็ไม่มีไม่มีที่จะเล่น
ครับ
ผมไปหัดลูกศิษย์ลูกหาผมก็ไปหัดตามวัด
อ๋อ
พอบ้านเราอยู่ในในกรุงเทพนะมันไม่เหมาะเพราะว่ามันบ้านแคบบ้านเล็ก
ครับ
คือหัดที สองคนก็ไม่ได้ต้องหัดทีสามสิบ จะได้
อืม
หัดง่ายเป็นครูถ้าว่าเราเป็นครูบาอาจารย์นะคนนี้ลำไม่ดีเราก็ ยกขาแล้วก็จะไม่ค่อยไหวเหมือนกัน
อ่าคือถ้ามีพื้นที่ก็จะดีมีพื้นที่ที่เป็นศูนย์รวมให้สามารถไปฝึกเด็กได้อะไรได้อ่า
มีพื้นก็จะดีครับมีพื้นที่ ครับฝึกเด็กได้
ครับครับอาจารย์เกรียงเดชครับอยากจะฝากอะไรอยากหรือว่าอยากจะอ่าบอกกับท่านรัฐมนตรีบ้างครับเชิญเลยครับ
ครับก็สำหรับผมนะครับจากที่ผ่านมาที่เราได้จัด กิจกรรมมหกรรมมโนราเทิดพระเกียรตินะครับ ก็ได้จัดโนรา หกสิบเอ็ด คณะ
ครับ
นะครับในมหกรรมนี้ก็ถือว่า เป็นปฐมฤกษ์ของการสร้างตำนานที่ดี จะเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งที่ถูกจารึกไว้ว่า มันมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านวัฒนธรรม แต่ทีเนี้ยในการทำงานหนึ่งอย่างเนี้ยผมมองว่า สิ่งสามสิ่งที่ต้องมีความสัมพันธ์กันก็คือ หนึ่งคนสองเงิน สามเวลา
ครับ
นะครับในเรื่องของคนพูดถึง จำนวนโนราของภาคใต้ผมไม่ค่อยห่วงในเรื่องของปริมาณ
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้ เด็กรุ่นใหม่ให้ความสนใจเยอะ
ครับ
แต่จะไปห่วงในเรื่องของคุณภาพ
อืม
เมื่อปริมาณเยอะแต่คุณภาพน้อยมันก็ก็ไม่สมดุล ทีเนี้ย เราต้องหามาตรการหรือแนวทางที่ว่า ทำยังไงให้โนราเนี่ยมีคุณภาพ ความคิดหนึ่งที่ผมคิดได้ตอนนี้ก็คือผม ระยะเวลาหลายปีในการเว้นช่วงตำแหน่งศิลปินแห่งชาติของโนราไม่มีเลย
อืม
ผมว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีศิลปินแห่งชาติในแขนงมโนราเนี่ย อาจจะเป็นต้นแบบที่ถูกต้องให้กับเด็กรุ่นใหม่
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนที่สองเรื่องของเงินหรืองบประมาณเนี่ยก็ต้องมี ต้องมีความเหมาะสมในการจัดกิจกรรม ส่วนในเรื่องของเวลาผมมองว่าน่าจะอยู่ที่ความยั่งยืนนะครับก็คือให้การสนับสนุนและก็
ครับ
ส่งเสริมในระยะยาว
อืม
นะครับ
จริงๆวันนี้จะลาไปคงคงแบบนี้คงห้วนๆน้ำตีครับศิลปินมาทั้งทีแล้วอยากใช้ทั้งสองท่านสั้นๆสักหน่อยร้องให้ฟังสักหน่อยนึงแสดงศิลปินพื้นบ้านให้คนผู้ชมได้ที่อยู่ทางบ้านเนี่ยได้เห็นสักหน่อยสั้นๆคนละไม่เกินไม่ไม่เกินครึ่งนาทีฮะเริ่มจากอาจารย์ก่อนเลยครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณนายก รัฐมนตรี น้ำใจ ท่านดี จริงๆโท รักตลอด ไม่ทอดทิ้ง นับว่าเป็นสิ่งเลื่อมใส ขอฝากศิลปิน พื้นบ้าน ที่ใน ตำนาน ไม่มา ควรเก็บกัก รักษา จะได้ไม่สูญ ไม่หาย ขอฝากลิเกไทย ถึงไกลถิ่น ให้อยู่คู่แผ่นดิน ของไทย
ขออนุญาตใช้พื้นที่นะครับ
แล้วเดินเนยผมจะเดิน ฮันเดเดินนานขึ้น บนเดิน แล้วเพลินชม ชมธรรมชาติ นุกธรรมชาติสิ้นหลามลาดแหล่ลากสิ้นหลามลาดแหล่ลากเหมือนกับจากชาย
ทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้นะครับได้รับรู้เรื่องราวกิจกรรมต่างๆของกระทรวงวัฒนธรรมที่น่าสนใจทั้งกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรวมถึงการส่งเสริมศิลปินด้วยวันนี้เราทั้งสี่คนลาไปพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ